ตึกนี้ถูกปิดทางเข้าออกด้วยอิฐบล็อกเพื่อป้องกันคนเร่ร่อนเข้าพักอาศัย รวมทั้งอาชญากรที่ใช้เป็นที่หลบซ่อนตัว ภายหลังชาวบ้านละแวกใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากคนเร่ร่อนกลุ่มนี้หลากหลายรูปแบบ นางณัฐินีกลางบุรัมพี่เลี้ยงเด็กโรงเรียนวัดทัศนารุณสุนธิการาม และนางจรินทร์ขวัญเมือง ทั้งคู่เป็นผู้เสียหายจากการคุกคามด้วยคำพูดล่วงละเมิดของกลุ่มคนที่มาอาศัยตึกร้างเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ เล่าว่าระหว่างที่เธอกำลังไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้เคียง
ที่เคย เคยพูดให้ฟังอะค่ะ คือพาลูกไปออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ เดินผ่านตรงนั้นน่ะค่ะ ก็เจอแบบคนเร่ร่อนมันเก็บของเก่าอะค่ะ ก็พอหลังจากช่วงเย็นก็พากันมั่วสุมอะค่ะ แล้วทีนี้ก็โยนขวดเหล้าขวดอะไรออกมาข้างนอก อย่างเงี้ยค่ะ ลูกสาวก็กลัวค่ะ ก็เลยแบบชอบ ไม่ ไม่ ไม่เดินที่จะผ่านตรงนั้น เลี้ยงออกไปจะเดินใน บนถนนน่ะค่ะ กลัว แล้วก็มี เอ่อ คนน่ะแก้ผ้า ผู้ชายแก้ผ้า อย่างเงี้ยค่ะ เดินป้วนเปี้ยนอยู่ในตรงนั้นน่ะค่ะ
คือแบบพาลูกไปเดินสวนสัน แต่ก่อนนะไปออกกำลังกายที่สวนสันอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ไปติดๆกันก็เลยจะแบบแล้วก็เดินไปเที่ยวอนุสาวรีย์ขากลับมาก็จะมาซื้อกับข้าวที่ในปากซอยทางเข้ามาทางเนี้ยทางเข้ามาทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมาซื้อกับข้าวพอดีเดินไปแล้วมีคนอาบน้ำแก้ผ้ากันกินเหล้ากันพวกที่หาของแบบหาพวกเศษเหล็กพวกขวดพวกกระดาษอย่างเงี้ย เอามาแล้วก็ซื้อพอได้มาแล้วก็มาซื้อเหล้ากินกันแล้วก็พูดกันแบบไม่ดีอ่ะมันเหมือนกับลวนลามคนข้างๆยังต้องเดินแบบจากฟุตบาทเราไม่กล้าเดินเราต้องไปเดินข้างล่างบนถนนน่ะคือว่ายอมเดินเฉี่ยวกับรถดีกว่าเดินแบบมันน่ากลัวแล้วตึกมันก็แบบมันร้างมานานแล้วอ่ะ
ในขณะที่กลุ่มแม่ค้าที่อยู่ใกล้ตึกนี้มีความเห็นที่แตกต่างกัน ทั้งกังวลถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แต่อีกคนไม่กังวลใดๆกับกลุ่มคนเหล่านี้
บ้างไหม
ก็ ก็มีการฆ่ากันตายน่ะค่ะ
เห็นสภาพตึกร้างแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกน่ากลัว แล้วก็ไม่ค่อย คือไม่ค่อยไว้ใจ เหตุการณ์ กลัวกะจะเกิดกับตัวเรา อย่างเงี้ยค่ะ
ในในตอนนั้นน่ะอยากให้หน่วยงานที่ยังไม่ได้ปรับปรุงอะอยากให้หน่วยงานอะไรเข้ามาดูแลบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็มีของ กทม. นะคะ ที่เข้ามาคอย เคย เคยมาเห็น มา เคยมาดูแลอยู่อะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นน่ะค่ะที่ว่าเข้ามาดูแล
ถ้าเอ่อถ้าเกิดมีอันตรายเนี่ยเราจะมีวิธีในการเลี่ยงเลี่ยงยังไงฮะ
ก็ ก็พยายามอย่าเข้าไปสถานที่ตรงนั้นน่ะค่ะ
ล่าสุดปรับปรุงตึกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นน่ะค่ะ
ไม่นะเขาก็นิสัยดีนะ
อ่า แล้วป้าเคยเดินดึกๆเคยเดินเดินไปไหมครับ
ก็มันไม่มีอะไรนะแต่พวกที่จรจัดนี่เขาไม่มีอะไรนะบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี
แล้วป้าเคยเดินเอ่อเคยประสบอ่าเคยมีแบบโดนข่มขู่อะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีอะ
รู้สึกเอ่อเอ่อยังไงบ้างแล้วตั้งแต่ที่มีการปรับปรุงตึกแล้วเป็นยังไงเรื่องป้ารู้สึกยังไง
ดีนะดูมันไม่ ดูมันไม่ร้าง ดูดีกว่าเก่าอ่ะเออดูดีกว่าเก่า ไม่น่ากลัว
นะครับ
เมื่อก่อนนี้มันยังน่ากลัว
หลังจากสำนักงานเขตดินแดงและเจ้าของตึกได้ร่วมกันปรับปรุง โดยติดตั้งประตูเหล็กและล็อกกุญแจถาวร ทางสถานีตำรวจนครบาลดินแดง เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้คนเร่ร่อนของกลุ่มคนมั่วสุมยาเสพติดเข้าไปใช้พื้นที่ก่อปัญหาอาชญากรรม
ร้องเรียนเนี่ยมีจุดเนี้ยที่สำคัญที่สุดคือจุดที่ถนนดินแดงที่ร้องผ่านทางรายการสถานีประชาชน ครับตึกนั้นเนี่ยทิ้งร้างมาหลายปีนะครับแล้วมีปัญหาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะครับที่มีการเผาอาคารกันช่วงที่มี เหตุการณ์ไม่สงบ มีการชุมนุมกันนะฮะแล้วก็ช่วงนั้นทางสำนักงานเขตเองเคยได้ได้ได้แจ้งเจ้าของอาคารมาให้แก้ไขแล้วนะครับแต่ว่าล่วงเลยมานานพอสมควรนะฮะเจ้าของอาคารก็ยังไม่ดำเนินการแก้ไข นะครับปัจจุบันนี้สำนักงานเขตเองก็ได้แจ้งให้ทางเจ้าของอาคารเนี่ยเข้ามาเข้ามาดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานเขตก็เข้าไปดูแลเบื้องต้นคือทำการล้อมรั้วนะครับไม่ให้ประชาชนหรือบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไปภายในตัวอาคารได้นะครับแล้วก็บริเวณข้างเคียงของ จุดที่เป็นตึกร้างเนี่ยจะติดกับคลองเนี่ยแล้วก็ไปรื้อ สิ่งที่มันรกรุงรังที่เป็นขยะไปเลยออกนะฮะแล้วก็ทำ ทำสวนหย่อมนะครับเพื่อที่ว่ากันไม่ให้คนเข้าไปในพื้นที่ด้านข้างของตึกได้ นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าของอาคารเนี่ยก็เข้ามาดำเนินการ แก้ไขเป็นการถาวรก็คือทำประตูแล้วก็ก่ออิฐ เป็นการถาวรนี่คือตึกร้างที่ ถนนดินแดงที่เป็นประเด็น ที่มีปัญหาร้องเรียน
นะฮะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคือหน้าที่ตำรวจเนี่ยฮะเราก็มีหน้าที่ในการตรวจตราจุดล่อแหลมนะฮะหรือว่าจุดเสี่ยงนะฮะที่อาจจะเกิดอันตรายกับประชาชนนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเราก็ได้ให้สายตรวจเนี่ย เพิ่มความเข้มในการเข้าไปตรวจตราเนี่ยบ่อยมากขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ประชาชนแถวนั้นเนี่ยในการแจ้งเหตุเมื่อพบสิ่งผิดปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนจริงๆเนี่ย ผมว่าต้องดำเนินดำเนินการที่ตัวอาคารนะฮะคือทำอย่างไรให้สถานที่หรืออาคารนั้นเนี่ย ไม่เป็น จุดเสี่ยงนะฮะเป็นช่องโอกาสในการก่ออาชญากรรมของคนร้ายหรือผู้ที่ประสงค์ไม่ดีกับประชาชนครับ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไตรรัตน์จารุทัศน์และกรุงเทพมหานครได้ร่วมสำรวจอาคารขนาดใหญ่ที่ยุติการก่อสร้างในกรุงเทพมหานครระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบสาม อาคาร สาเหตุหลักที่ทำให้มีตึกร้างเกิดจากพิษเศรษฐกิจในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีการประกาศใช้กฎหมายผังเมืองใหม่ ทำให้มีผู้ประกอบการเร่งขออนุญาตเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายใหม่
เป็นส่วนหนึ่งที่มาของอาคารที่สร้างเสร็จแล้วไม่มีคนอยู่คือคืออาคารร้าง ที่ที่บ้านเราที่มีเยอะเนี่ยคือตั้งแต่ตอนวิกฤตการณ์เศรษฐกิจต้มยำกุ้งตอนปี สี่สิบ เนี่ยนะ ตอนนั้นเรามีการสำรวจร่วมกับทางกทม อาคารสร้างค้างในกรุงเทพเนี่ยมีประมาณห้าร้อยแปดตึกนะฮะทีนี้ตอนตรงห้าร้อยแปดตึกเนี่ยเป็นอาคารที่อยู่ในปริมณฑลเนี่ยเอ่อสิบห้าตึก เพราะฉะนั้นก็จะมีอาคารเฉพาะในเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยประมาณประมาณสี่เอ่อประมาณสี่ร้อยเอ่อประมาณสี่ร้อยเก้าสิบสามตึกทีนี้ประเด็นคือสาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุเนี่ยเกิดจากสามสาเหตุหลักๆอันดับแรกคือเกิดจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ คือประมาณสักปีสามเจ็ด สามแปด สามเก้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยเออดีมากเพราะฉะนั้นก็เลยเออคนก็เลยแข่งกันสร้างตึกเยอะนะฮะพอเกิดวิกฤตเศรษฐทางเศรษฐกิจปุ๊บปีสี่สิบปุ๊บเนี่ย แบงก์ก็ไม่ปล่อยสินเชื่อ ผู้ประกอบการก็ทำตึกแล้วขายไม่ได้ตึกก็เลยสร้างมาเสร็จก็เป็นที่มาของตึกค้าง อันดับสองคือปัจจัยทางทางกฎหมาย คือประมาณสักปีปีเอ่อสี่สี่สามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยเราจะมีประกาศผังเมืองกับกฎหมายควบคุมอาคารใหม่ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็เลยเร่งขออนุญาตเพื่อจะได้หลบกฎหมายใหม่นะฮะตัวนี้ทำให้ตึกมีการก่อสร้างอาจจะค่อนข้างเยอะ อันสุดท้ายคือปัจจัยทางการลงทุน ก็คือผู้ประกอบการเนี่ย ขาดการศึกษาความเป็นไปได้หาดีมานด์ที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นพอทำตึกไปแล้วเนี่ยเออมันก็ขายไม่ได้ก็เป็นที่มาของการทำตึกไม่เสร็จได้
หลังจากเจ้าของได้ปิดล้อมบริเวณตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายณัฐคมพรอนงค์โยธินผู้บริหารโรงแรมเซ็นจูรี่พาร์ค ผู้ร้องเรียนมาทางรายการสถานีประชาชนได้บอกว่ามีความปลอดภัยมากขึ้น
นิดหน่อยเนี่ย ช่วงสักทุ่มหรือสองทุ่มหรือหกโมงกว่าเป็นต้นไปเนี่ย มันเริ่มมืดมันเริ่มมืดเริ่มโพล้เพล้นะ ก็ไม่กล้าเดินกันนะครับ ผู้ปกครองก็ต้องเดือดร้อนต้องมารอรับลูกมาดูแลลูกเพื่อให้ลูกปลอดภัยครับ ก็เลยผมก็เลย ได้ทำเรื่องร้องเรียนไปที่ สำนักงานเขตดินแดงนะฮะ เรื่องของใครเป็นเจ้าของตึก ใครเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้จะทำยังไงได้บ้างไหมเพื่อให้ประชาชนแถวนี้ได้เดินได้สะดวกได้ได้ปลอดภัยมากกว่านี้ครับ จน ล่วงเลยมาก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ ผมก็เลย ต้องขอ พึ่งสื่อมวลชนนะครับ ก็คือสื่อของช่องไทย พี บี เอส นี่แหละครับ รายการสถานีประชาชนเนี่ยครับ ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยที่ที่ณวันนี้ ตึกนี้ดีขึ้น หลายอย่างดีขึ้น ด้วยอานิสงส์จากสิ่งที่สื่อมวลชนของช่องไทย พี บี เอส เนี่ยจัดการให้
Wichern บุญแจ้ง รายงาน